ทุกคนวันนี้เราจะมาขอรีวิวตัวครีม ลดรอยแผลเป็นนะที่เราเห็นว่ากำลังฮิตกันช่วงนี้นะคะ แต่ว่าคือเราอะซื้อมา2กล่อง โดยที่แบบเราไม่ขอบอกละกันว่าแบบอันไหนมันเป็นของจริงหรือของปลอมอะแต่เราแค่งงว่า มันไม่เหมือนกันอะเดี๋ยวเรามารีวิวให้เพื่อนๆดูดีกว่าว่า หน้าตาของแต่ละอันอะมันเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเราเริ่มจากกล่องนี้ดีกว่า อ่ะโอเค กล่องนี้นะเพื่อนๆเขาบอกว่า15 กรัมนะคะ ก็ ผลิตเนี่ย อันนี้คือแบบภาษาจีนเต็มไปหมดเลย แล้วก็ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า หน้าตาของตัวมันเป็นยังไง แกะออกมานะคะ อ่ะ ตัวหลอดอ่ะ จะแบบตัวบรรจุมันจะสีจางๆ สีฟ้าๆอ่อนๆนะคะ ก็คือเขียนตรงนี้ว่า 15 กรัมเนาะ แล้วก็ ตรงนี้จะเขียนว่า made in USA made in USA ขอโทษค่ะ made in USA เห็นไหมเอ่ย แล้วก็มี สัญลักษณ์อะไรอย่างนี้คือแบบมีหมดนะ แล้วก็ expire date เมื่อไหร่ยังไงอะไรอย่างเงี้ย ทำเมื่อไหร่ เป็นสีแบบอ่อนๆเลยนะ อ่ะโอเค ตัวนี้เป็นของอันนี้ อีกตัวหนึ่งที่เราแบบเห็นว่าราคามันต่างกันมากๆอ่ะ อันเนี้ยเราซื้อที่ร้านขายยา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง อ่ะก็คือตัว product ก็ อ่ะเป็นอย่างนี้ก่อน ก็คือมาเป็นอย่างนี้แล้วก็มีภาษาไทย มีภาษาไทยอยู่ข้างหลังอ่านชัดเจน มีบริษัทนำเข้าจากบริษัทนี้นี้นี้นะคะ ก็ดูน่าเชื่อถือนะ อันนี้ในราคา เอ้ย อันนี้ในขนาด 15 กรัมเท่ากัน มาดูข้างใน ตัว product ออกมา อ่ะนี่ไง อ่ะ เราให้เพื่อนๆดู จะเห็นว่าตัวเนี้ยเขาเขียนว่า 15 กรัม ตัวหนังสือของยี่ห้อจะมีสีเข้ม บิดมาข้างหลังจะเห็นว่าเขียนว่า made in เขาบอกว่า manufacturer เนี่ยที่สิงคโปร์นะคะ เห็นไหมเอ่ย แล้วก็ ไหนดูขนาด นี่คือ 15 กรัม ของกล่องนี้ และนี่คือ 15 กรัมของกล่องนี้ อ่ะ เรามาดูความแตกต่างกัน เห็นไหมเอ่ยเพื่อนๆ อันนี้จะมีความบางเบาอะหมายถึงตัวหนังสือนะ แล้วก็ตัวฟอนต์ตัวอะไรก็คือเหมือนกันหมดเลย แต่ว่าอันนี้เขาเขียนว่า made in USA แล้วก็อันนี้คือสิงคโปร์ 15 กรัม ตัว packaging ก็ไม่เหมือนกันแล้วอะอันนี้คือจะเป็นแบบจุกๆเปิดออกมา อันนี้เป็น อันนี้อ่ะแบบนี้ นะคะ ไหนดูในกล่องมีอะไรอีกบ้าง อ่ะ อันนี้มีฉลากภาษาไทย ข้อมูลให้เราอ่านครบถ้วนเนาะ อ่ะ โอเค ส่วนอันนี้ ฉลาก อ่ะ ฉลากเป็นอ่านไม่ออก ภาษาจีนค่ะ ภาษาจีน <laughs> อ่านไม่ออก เราไม่บอกแล้วกันนะว่าอันไหนมันคือเราไม่สามารถบอกได้ว่าไหนคือของแท้หรือว่าของไม่แท้อะไรอย่างนี้นะแต่ว่าเรามารีวิวให้เพื่อนๆดูว่า อันนี้เราซื้อมาในราคาที่ถูกมากไม่ถึง เอาเป็นว่าไม่น่าจะถึง200 บาทอะ ถ้าเราจำไม่ผิดนะอาจจะร้อยหรือไม่ถึง100ด้วยซ้ำอะในเว็บสีส้มแห่งหนึ่ง อันนี้ซื้อมาจากร้านขายยาทั่วไปนะคะ ลองดูทีนี้เราดูในตัวของ ครีมข้างในกัน เปิดดูกันตึ๊ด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  ตัวครีม อุ้ย อันนี้ของตัวนี้ อันนี้ ของที่มีฉลากไทยนะ อุ้ยแม่ขอโทษขอโทษ โห คือรู้สึกได้เลยอะว่าอันเนี้ย เหมือนน้ำเลยเห็นปะ คือมันไม่ อันนี้นะคะส่วนอีกอันหนึ่งเนี่ย จะมีความหนืดกว่า เยอะมาก โหรู้สึกได้ว่าแบบมันหนืดกว่าจริงๆอะเพื่อนๆ มีความหนืดรู้สึกว่าแบบ แต่อันเนี้ยมันจะเหลวใส ลักษณะสีใสทั้งคู่เลย แต่ว่า texture เนี่ย อันนี้ก็คือตัวบนนะคะ ตัวบนเนี่ย ใสมาก ส่วนอันเนี้ยจะเข้มข้น แล้วก็หนืด แล้วก็ใสเหมือนกัน โอเค ก็ให้เพื่อนๆลองเขาเรียกว่าอะไรอะลองพิจารณาดูนะคะว่า แบบไหนดี เพราะว่าเราเห็นในเนี้ย ในสีส้มมีเยอะมากเลย ราคาแบบถูกมาก ถูกจนน่าตกใจ แล้วเราก็เลยลองซื้อแบบนี้ขึ้นมาเพื่อแบบ เอ๊ะทำไมมันถึงต่างกันขนาดนี้ ก็ลองดูนะคะว่า made in อันเนี้ยเขาบอกว่าเขา made in USA นะคะ และเนี่ย ของไทย ไม่ใช่ของไทยสิ คือหมายถึงว่ามีฉลากไทย อันเนี้ยหลอดเนี้ยประมาณ อันนี้ราคาสูงหน่อยก็ประมาณ 800 กว่าบาทตามร้านขายยานะ อันนี้คือแบบไม่ถึง100อะเพื่อนๆ ลองดูแล้วกันว่า อ่ะ ลองพิจารณาดูว่าตัวไหน แท้ไม่แท้หรือยังไงดีนะ เดี๋ยวถ้าเกิด แต่ว่าถ้าเกิดใครแบบสนใจอยากได้ของแท้ก็เดี๋ยวที่ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างดีกว่า เผื่อเพื่อนๆสนใจจะใช้ของที่ น่าเชื่อถือดีกว่าเนาะ เพราะว่าเนี่ยเรามีฉลากไทย ด้วย โอเค วันนี้ขอรีวิวจบเพียงแค่นี้แล้วกันนะคะ บ๊ายบาย